เริ่ม battle ครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง เป็นเกมนัดที่หกของทีมชาติไทยนะ
วันที่ล่วงเลยผ่าน
ขึ้นมาดักเอาไว้
กับชีว
จังหวะนี้โอ้โหเจอตบเลยครับ
ิตที่ยังวนลูป
เอกฤทธิ์ปัญญาผู้สินปล่อยเกมมาไปยาวขึ้นมาครับสุพรรณ
มองขึ้นบนฟ้า ไกล
โอนกลับเข้าไปได้ของอินโดบอลถึงธนวัฒน์ ขวามา
ฉันเฝ้าถามตัวเอง
มิกกี้ สุพรรณ
ว่าเธอคิดและยังกลัวเกรงกลัวมันไม่ได
พิธิวัฒน์ สารัตเข้ามา ธนวัฒน์ เชื่อมกลับมาให้เอเนสโต
้ อะไร
เปลี่ยนขึ้นบนไปลุ้น
ขอแค่ชีวิตที่มันไม่มีกฎเกณฑ์
ดักเอาไว้เข้าทางครับธนวัฒน์ จ่ายต่อขึ้นมา
แค่ได้ร้องออกมาให้เป็นบทเพลง
นฤบดินทร์ เริ่มมีบทบาทมากยิ่งขึ้นแล้วครับธนวัฒน์
มันคือทุ
ซึ้งจิตถาวร
ก สิ่ง และคือท
สารัตุ
กอย่าง
ธนวัฒน์
ถึงแม้ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเป็นอย่างไร
สามตัวตรงกลางเริ่มได้บอลต่อเนื่องนะครับ
แม้ว่าจุดหมายอยู่ไกลแสนไกล
พิธิวัฒน์มาที่ทรงปลายปี
แต่มันก็เป็นทั้งทุ
แต่เป้าหมายในบอลโลกรอบคัดเลือกก็ต้องเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดถึงแม้จะตกรอบไปแล้วก็ตาม
กสิ่ง เป็นทั้งทุกอย่าง
ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร
ฉันก็อยากจะเป็นให้มากกว่านี้วันและเวลาที่เราคอยกับภาพที่ยิ้ม
ลุยจังหวะนี้เคาะบอลกับสารัตธนวัฒน์เปลี่ยนออกขวา
ยังสับสนทำงานเป็นวิ่งอาจทะเลาะด้วยความจนยังคงมันชี้มันก็แค่บางเวลาที่ร้องไห้มันออกมาเพื่อระบายโชคชะตาทำไมเป็นอย่างนี้คงเป็นเพียงรอยน้ำตาถ้ามันเสี่ยงกลับขึ้นมาสู้เพื่อรักกันศรัทธาให้มึงลุยไปดิเพราะวันนี้มันคือชีวิตไม่คุยเอาแต่คิดไม่ลองคุยมันนิดตรีตรองมันคงไม่ผิด
บีจีปทุม ธนวัฒน์เชื่อมกับสารัต ฝากใกล้ๆนฤบดินทร์ ให้ช่องนี้มาธนวัฒน์ ต่อมามีเวลาเลยครับปฐมพล
อยู่ที่คนจะมองมีคุณค่ากว่าทองคือชีวิตที่กองอยู่ตรงนี้ไม่ว่ายังไงก็ไม่หยุดแน่เขาก็จับไม่สร้างเสียงตอนกำลังแย่ไม่ใช่ปัจจัยอ้างเถียงกูไม่ยอมแพ้ทุกที่ทุกอย่างเพื่อครอบครัวและก็เพื่อขอแค่ชีวิตที่มันไม่มีกฎเกณฑ์
แต่จ่ายอัดเข้ามายังไม่ดี ธนวัฒน์ตามถึงอีกทีหนึ่ง หน้าเป้าตัวเดียวหมายเลขเก้ามาสักครู่นะครับฮาริยูโดเก๋าสุดในทีมนะครับยี่สิบเจ็ดปีชุดนี้ของอินโด ฝากต่อกลับมาเอกี้มาลอน่า
แค่ได้ร้องออกไปเป็นบทเพลง
เอกี้ให้ต่อกับฮัสนาวีโอ้โหลูกนี้เล่นรู้ใจเสียดายเลยครับโอ้แล้วจังหวะสกัดเนี่ยไปโดนฮัสนาวีด้วยครับ
มันคือทุก สิ่ง และคือทุก
ลงมาช่วยเกมรับด้วยครับธนวัฒน์ขึ้นมาจากตรงกลางมาสไลด์โอ้โหโชคดีมากนะครับ
อย่าง ถึงแม้ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเป็นอย่างไร แม้ว่าจุดหมายอยู่ไกลแสนไกล
สไลด์ไปโดนเขาแล้วก็ตัวสุดท้ายนี่ ทางเออร์โต้พุทธขึ้นมาแล้วด้วยครับ
แต่มันก็เป็นทั้งทุกสิ่ง
เอกนิษฐ์ปัญญามาที่พิธิวัฒน์
เป็นทั้งทุกอย่าง
กูมีขากูมีแขนกูไม่ได้พิการเหนื่อยมาทั้งวันนอนดีกว่าพรุ่งนี้ต้องทำงานพรุ่งนี้ยังต้องตื่นเพื่อไปเรียนหรือเจอกับเจ้านายสิ่งที่ทำให้สุขได้อาจจะมีแค่เพียงแต่เหล้ายาน้ำตาที่มันไหลเป็นเพราะกูเหนื่อยไม่ใช่ฝุ่นมันเข้าตาพยายามสู้แทบตายผลลัพธ์ที่ได้เป็นศูนย์มันว่างเปล่าแต่กูเชื่อกูเลยทำหวังสัก
เอกนิษฐ์ มาที่ธนวัฒน์ คืนกลับมา นฤบดินทร์อีกทีหนึ่งธนวัฒน์มาเชื่อมแล้วครับ ธนวัฒน์ ใกล้ๆปฐมพล หาจังหวะเปิดไม่ได้นะครับแต่งบอลเข้าในมาสารัต ชิมช่องนี้จะให้ธนวัฒน์พลิกไม่ได้ครับ
ไอเดียนี่ถือว่าดีนะครับสารัต
วันมันจะข้ามผ่านเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความล้มเหลวที่เกิดมานั่งอ่านช่างแม่งเถอะวันวานช่างแม่งอดีตช่างแม่งเธอไอศาสตร์ขอบคุณทุกคำชมกำลังใจช่างแม่ง
ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร ธนวัฒน์ลองซัดใหญ่ลูกนี้โอ้โห แม่ได้หวาดเสียวครับโอ้โหนาเดียวต้องชี้บอกเพื่อนเลยว่าปล่อยให้ยิงได้ไงครับ
โอกาสลุ้นประตูของธนวัฒน์นะครับโอ้แล้วยิงบอลตกพื้นด้วยนะครับแต่กลายว่าบอลไม่ตรงกรอบ
เถอะคำด่าช่างแม่งคำนินทามึงดีที่สุดมึงดีตายห่าถ้าวันหนึ่งกูสบายแน่นอนกูจะช่วยทุกคนที่
ดูครับไม่มี
จะหัดอยู่คน
ลำบาก
ใครเข้าขอลองหน่อยครับโอ้ยิงแบบโอ้โห
เดียวให้ชินแล้วกันเพราะวันหนึ่งฉันคงไม่เหลือใคร
แม่ฮุกตกพื้นแบบนี้รับยากนะครับ
อีกแล้
นี่ถ้าตรงกรอบนี่
ได้เกียรติ
รู้เลยนะ
ว
ยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นนะครับ
เช้านี้ยังเหมือนเดิมเองนอนไม่ค่อยจะเต็มเลยตื่นขึ้นมาก็เติม
ก็ถือว่า มาอยู่กับเลสเตอร์ไม่นาน
ยิง
เงินบางคนก็ยังไม่คืนที่เขา
ตัดจังหวะเติม
เวียดนามแล้วก็ไทยด้วย
บอกรักยิ่งท้ายสุดทุกอย่างก็หายไปหมด
แต่ก็ผ่านเกมนี้ก่อนดีกว่าครับ ได้ซัดลูกนี้โอ้โหแหม่ตรงตัวครับ
มันบีบบังคับให้ทำใจจนลืมว่ารักเป็นยังไงไม่เอาไม่เป็นนักเลง
เข้าพวดเยอะเลยครับ ริสกี้ทิโยนะครับดูยิง
มันลืมแล้วฉันคนเดิ มีเพลงเท่านั้นบนเตียงหยิบพลังที่เขียนมาเติมเจ้า
ถอน ใกล้ๆพิธิวัฒน์ ต่อมาธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร
นี้
ธนวัฒน์
ไม่มีใคร
เจอรุมอยู่สามแต่งเข้าในแล้วปั๊มลูกนี้
ขอแค่ชีวิตที่มันไม่มีกฎเกณฑ์แค่ได้ร้องออก
เดินเข้ามาผู้สินเป่าให้เลยครับ
ดูแล้วเข้ามาอันตรายนะครับ
ไปเป็นบทเพล งมันคือทุ
ยกสูงมาด้วย
กสิ่ง และคือทุก
ทางอัสนาวีมังโกลัมนะครับ
อย่างถึงแม้ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเป็นอย่างไร
ธนวัฒน์หยอดเข้ามาก็เดี๋ยวทอมเบียโอ้โหได้โขแต่ว่ามันโดนไม่เต็มศีรษะครับ
แม้ว่าจุดหมายอีกไกลแสนไกล แต่มันก็เป็นทั้งทุกสิ่ง
แรกหน่อยครับ
เป็นทั้งท
มาเนลุทอมเบีย
กอย่าง
เล่นกับทางธนวัฒน์มาต่อที่พิธิวัฒน์ สุพรรณเล่นกับทางมาเนลทอมเบีย สารัต ใกล้ๆครับ ธนวัฒน์จ่ายต่อมาทำชิ่งเอกนิษฐ์จะแปะต่อไม่ได้ครับ สู้กันในช่วงห้านาทีสุดท้ายนะครับก่อนจะจบครึ่งแรก ธนวัฒน์ออกขวามา สุพรรณมงยังไม่พ้นครับ ธนวัฒน์บังเอาไว้ธนวัฒน์มงออกมาให้เอกนิษฐ์ ไปสาดยาวขึ้นไปก่อนครับพลครับนฤบดินทร์ผ่านมาเข้าสายของธนวัฒน์ยิงยังติดครับ
ชาติไทย ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ในการเข้ามงบอลนะครับ
วันที่ล่วงเลยผ่านกับ
ในครึ่งแรก
ดูเกมกันต่อครับ
ชีวิตที่ยังวนลง
บอลขึ้นมาครับเอกนิษฐ์
มองขึ้นบนฟ้า
ต่อมาถึงธนวัฒน์
ไกล
สายมีรอเติมแล้วครับเอเนสโตธนวัฒน์แต่งเข้าในแทน
ฉันเฝ้าถามตัวเอง
แล้วทิ่มต่อมาไม่ได้ครับจะให้กับเอกนิษฐ์ปัญญา
ว่าเธอคิดและยังกลัวเกรง
บอลสวนขึ้นมาของอินโดนีเซีย
รู้ว่ามันไม่ได้
เบียดเอาไว้ได้เหมือนกันนะครับอิวานิมัสเสียบอลให้กับธนวัฒน์
อะไร
ซึ้งจิตถาวร เอกนิษฐ์
ขอแค่ชีวิตที่มันไม่มีกฎเกณฑ์
อินโดนีเซีย
บอลทุ่มมาธนวัฒน์
แค่ได้ร้องออกไปเป็นบทเพลงมันคือทุ
กลับมานฤบดินทร์ ฝากธนวัฒน์ต่อธนวัฒน์
ก สิ่ง
เข้าในเล่นกับทางเอกนิษฐ์พลิกได้ซ้ายลอง
และคือทุก อย่าง
ลองบอลมาถึงธนวัฒน์
ถึงแม้ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเป็นอย่างไร
ทีมไทยเร่งแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงหัวเลย
แม้ว่าจุดหมายอีกไกลแสนไกล
เอกนิษฐ์ แต่งถึงเส้นหลัง
แต่มันก็เป็นทั้งทุ
จะฝืนไปต่อโอ้โหยัง
กสิ่ง
เปิดอีกครั้งนึงครับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร
เป็นทั้งทุกอย่าง
ธนวัฒน์หยดเข้าไป
ฉันก็อยากจะเป็นให้มากกว่านี้วันและเวลาที่รอคอยกับภาพที่ยิ้ม
ยังโมออกมาได้ จังหวะสองเอกนิษฐ์ขึ้น
ใจมันสับสนทำนานเป็นวิ่งอ่านทะเลาะเป็นความจนยังคงนำชี้มันก็แค่บางเวลาที่ร้องไห้มาดอกไม้เพื่อระบายโชคชะตาทำไมเป็นอย่างนี้คงเป็นเพียงรอยน้ำตาถ้ามันเสี่ยงกลับขึ้นมาสู้พลังและศรัทธาให้มึงลุยไปดิเพราะวันนี้มันคือชีวิตไม่คุยเอาที่คิดไม่ลองคงไม่นิดเป็นเรามันก็ไม่ผิด
เข้าทางสารัต บีดออกมาอีกทีนึงครับ ธนวัฒน์ได้อีกครั้งหนึ่ง ธนวัฒน์ แต่งเข้าขวาแล้วเปิดมาเสาไกลมาเดียวทอมเบียโอ้โหจะมงโค้งเข้าใน แม่มันเลยไปหมดเลยครับ
อยู่ที่คนจะมองมีคุณค่าของทองคือชีวิตที่กองอยู่ตรงนี้ไม่ว่ายังไงกูไม่หยุดแน่กูจับไม้สร้างเสียงตอนกำลังแย่ไม่จะปักใจอ้างเถียงกูไม่ยอมแพ้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัวและก็เพื่อขอแค่ชีวิตที่มันไม่มีกฎเกณฑ์แค่ได้ร้องออกไปเป็นบทเพลงมันคือทุก
ลีกอย่างซูวอนเอฟซีจะเป็นยังไงนะครับแต่ด้วยฟอร์มแบบนี้เนี่ย อาจจะเป็นอีกหนึ่งคนในโควต้าอาเซียนที่ไปก็ได้ธนวัฒน์ลุยนะครับ ให้ต่อมาเอกนิษฐ์จ่ายมาเข้าทางแล้วซัดลูกนี้โอ้โห ธนวัฒน์ ธนวัฒน์จี้เข้ามาฝากต่ออดิศักดิ์สายสุดมีครับเอเนสโตเปิดเข้ามายังไม่แม่นเตะสกัดได้ครับอดิยูโด
สิ่ง และคือทุ ก อย่าง ถึงแม้ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเป็นอย่างไร
ธนวัฒน์
แม้ว่าจุดหมายอีกไกลแสนไกล
กลับมาธนวัฒน์
แต่มันก็เป็นทั้งทุ
ธนวัฒน์เปิดหยด เข้ามายังโหม่งสกัดทิ้งเอาไว้ได้นะครับ เลสโต้กับเอกนิษฐ์
เป็นทุกอย่า
ธนวัฒน์มาเชื่อมอีกทีหนึ่ง
ง
กูมีขากูมีแขนกูไม่ได้พิการเหนื่อยมาทั้งวันนอนดีกว่าพรุ่งนี้ต้องทำงานพรุ่งนี้ยังต้องตื่นเพื่อไปเรียนหรือเจอกับเจ้านายสิ่งที่ทำให้สุขได้อาจจะมีแค่เพียงแต่เหล้ายาน้ำตาที่มันไหลเป็นเพราะกูเหนื่อยไม่ใช่ฝุ่นมันเข้าตาพยายามสู้แทบตายผลลัพธ์ที่ได้เป็นศูนย์มันว่างเปล่าแต่กูเชื่อกูเลยทำหวังสักวันมันจะข้ามผ่านเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความล้มเหลวที่เกิดมานั่งอ่านช่างแม่งเถอะวันวานช่างแม่งอดีตช่างแม่งเธอไอศาสตร์ขอบคุณทุกคำชมกำลังใจช่างแม่งเถอะคำด่าช่างแม่งคำนินทามึงดีที่สุดมึงดีตายหาถ้าวันหนึ่งกูสบายแน่นอนกูจะช่วยทุกคนที่ลำบาก
ปฐมพล เอสาทิ้งขึ้นมาสารัตยัดเข้ากลางมาธนวัฒน์ ธนวัฒน์ รอจังหวะจะแทงบอลยังไม่ได้นะครับ เล่นหลังจากตัวบูเริ่มจะลงมาแล้วครับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร ธนวัฒน์จ่ายเข้ามาสุพนัทได้ซัดลูกนี้โอ้โหยังติดทางบุสกี้สลัก สายสุดไปเลยครับ ธนวัฒน์ ไปใกล้สุภโชค สาสุดมาที่นฤบดินทร์ ธนวัฒน์ บอลถึงธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร นฤบดินทร์ นฤบดินทร์ เข้ามาธนวัฒน์ ธนวัฒน์โยกเข้าในมาเล่นใกล้ๆสุภชัยออกไม่ได้เอาบอลมาเข้าทางครับ สุพนัท
บุกสองไทยครับ
ธิติพันธ์ธนวัฒน์มาสุภโชคเข้ากลาง ไทยทิ่มมาช่องนี้ธนวัฒน์ แก้ไขลุยหนีมาได้ครับขวามีเรียกแล้วครับสุภชัยใจเด็ดเอาอะไรข้างบนมีสุภโชคนะครับสุภชัยหักเข้าใน จ่ายต่อมา สุภโชคโอ้พลิกเข้าในไม่ได้ครับต้องแต่งบอลรอจังหวะ แล้วเคาะทางทิติพันธ์ สุภชัย สุภโชคนะครับพาหนีผ่านเข้าในมาเอาละครับบอลหยดเข้าทางสันลูกนี้โอ้โหโดนไม่เต็มครับสินดูนาฬิกาแล้วด้วยศาสนาไขประโคน โอ้โหแล้วก็เป่าหยุดทันทีเลยครับ
โอ้โห
ที่มันไม่มีกฎเกณฑ์แค่ได้ร้องออกไปเป็นบทเพลง